สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ FC ที่น่ารักนะคะ FC จากจันทบุรีคุณยายพัทยา และ FC น่ารักท่านอื่นๆนะคะ ที่ติดต่อแม่หมอมา อยากให้แม่หมอช่วยเปิดไพ่ดูดวงให้นะคะ วันนี้แม่หมอขอทำคลิปสักคลิปหนึ่งก่อนที่จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาให้กับ FC จากจันทบุรีนะคะ เบอร์ที่แม่หมอให้คือเบอร์ไลน์นะคะ ไม่ใช่ ID แต่มาฟังสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ
ก่อนอื่นเมโกะก็ขอแนะนำเซรั่มหน้าใสฉ่ำวาวภายใน 7 วันค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ 490 บาทเท่านั้น แถมสบู่อีก 2 ก้อนนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ
แล้วเรามาตามกันต่อนะคะ เรื่องราวแห่งบ้านกกอกนะคะ คดีใกล้จะถึงวันนัดพร้อมที่ 8 มีนาคมเดือนหน้าแล้วนะคะ อีกไม่นานเลยค่ะ แต่ว่าคนนอนนาก็ยังคงพูดถึงนะคะ กล่าวถึงทั้งขุดทั้งจิกทั้งอะไรสารพัดนะคะ วันนี้เล่นถึงเรื่องความฝันค่ะว่าถ้าฝันแม่นจริง เคยฝันเห็นขอนไม้ เคยฝันเห็นพญานาคหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่ฝันเห็นว่าใครทำร้ายน้องนะคะ นั่นแสดงให้เห็นจริงว่าการฝันมันเป็นบุพนิมิตนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจที่สามารถเกิดขึ้นมาด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเคยทราบมาว่ามันอยู่ในใจ แต่ที่เขาไม่ฝันเห็นคนทำร้ายน้อง เพราะว่าก็เขาไม่เห็นไงคะ ไม่น่าถามโง่ๆเนาะก็เขาไม่เห็นไงก็ถึงไม่ฝันเห็น ถ้าใครฝันเห็นนะช่วยมาบอกทีค่ะท่านผู้ชม เรามาฟังกันดีกว่าว่าคนนอนนาหนาวจริงหรือเปล่า
เมื่อมีคนเป็นฝันเห็นว่านี่ ไม้เนี่ยนะโอ้โห มีเจ้าแม่สิงสถิตอยู่เนี่ย แล้วพวกคุณก็อุปโลก ไปกราบไปไหว้ณตอนนั้นเนี่ย เชื่อไหมครับว่าณตอนนั้นเนี่ย แม้แต่ก้อนหินแม้แต่ไม้อะไร ถ้าพ่อพระเอกได้พูดได้เอ่ยว่า มันศักดิ์สิทธิ์นะอย่างนั้นอย่างนี้ก็พากันไปกราบสิครับพี่น้องเอ๋ย พากันไปกราบไปไหว้ แต่ด้วยกระนั้นยังไม่พออีกนะ คนลงไปกราบไหว้เนี่ย มันไปกราบไหว้ลำบาก ทำไมล่ะเพราะไม้มันอยู่ในคลองแต่ มันอยู่ในคลองแล้วทีเนี้ยห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำพ่อพระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่ด้านบน นะครับอยู่ด้านบน คนลงไปเนี่ยกราบขอนไม้เสร็จถ้ามองไปทางขวามือก็จะเห็นห้องส้วม <laughs> มันก็จะเห็นห้องส้วมผมถามหน่อยเถอะว่า นี่เจ้าแม่เนี่ยไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นนี่ไม่เหม็นขี้กันเลยหรือยังไง แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน ก็มีคนไปฝันเห็นผมก็แปลกใจอยู่ว่า ไปฝันเห็นว่ามีคนสิงสถิตอยู่ตรงนั้นอันที่จริงแล้วเนี่ย เจ้าแม่จะไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเพราะว่า มันก็อยู่ใกล้ๆห้องน้ำห้องส้วมอะเนาะ ผมว่าถ้าเป็นเจ้าแม่นี่น่าจะ ไปเปลี่ยนบ้านใหม่ได้แล้วเจ้าแม่น่าจะไปสิงสถิตอยู่ที่อื่นเพราะว่าอะไรน่าจะเหม็นขี้อยู่นะ <laughs> และที่สำคัญน่ะ ที่สำคัญ พอเขาไปถามก็เป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา บอกว่ายังไงบอกว่าเจ้าแม่เขา อยากจะขึ้นอยากจะเคลื่อนย้ายนี่อยากจะเคลื่อนย้ายขึ้นไปสู่ด้านบนแต่อันที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ อันที่จริงอ่ะเขามีแผนที่จะถมที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ปัญหาน่ะเขามีแผนที่จะถมที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ทีนี้ก็เป็นมหกรรมในการปั่นกระแส เขาเหลือบไปเห็นขอนไม้ก็บอกว่าฝันเห็นขอนไม้อย่างนั้นอย่างนี้เขาอยากจะขึ้น ก็ไปตั้งชื่อให้ขอนไม้ แล้วก็เอาขึ้นมา เรื่องทุกอย่างเนี่ย มันเกิดมาจากการอยากจะสร้างพญานาค เกิดว่า ถ้าเกิดว่า มีใคร ชักยงชักใยบอกว่าอยู่ใต้อันนั้นมีอะไร นี่ปัญหาคือการรีบทำรีบทำรีบทำท่านไปสังเกตดูนะ มหกรรมแบบรีบสร้างรีบทำรีบทำนั่นทำนี่คือทำแบบมึงจะรีบไปไหน พระก็บอกว่านี่ต้องรีบทำเลยนะตรงนี้นะตรงนี้รีบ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 สร้างเลยนะพญานาคเนี่ยรีบรีบ เพราะเป็นดวงธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ มันเหมือนกับว่าแบบต้องไปสะเดาะเคราะห์นะต้องรีบไปสะเดาะเคราะห์ไม่ไปสะเดาะเคราะห์เนี่ยมึงตายนะ นี่จะอายุสั้นนะ เมื่อพระพูดอย่างนั้นก็ต้องไปสะเดาะเคราะห์สิวะ นี่ไง มันเขาเรียกว่าอะไรมาพูดรีบเร่งให้ต้องรีบสร้างรีบสร้างรีบทำ ปัญหาก็คือว่า ผมถามหน่อยเถอะว่าขนาดคนที่อยู่ในหมู่บ้านเขายังงง ว่า เขาเอาดินไปถมตรงนั้น เขาเอาดินไปถมตรงนั้นแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขายังถามว่าถมดินทำไม แรกๆมาติ้งต่างแรกๆมาติ้งต่างว่าจะทำตลาด แรกๆมาติ้งต่างว่าจะทำตลาดแค่นี้คุณก็พลาดแล้ว ใครที่ อยากมีโชคลาภไม่หายป่วยหายเจ็บหายไข้ถ้ามีช้างมานะครับความเชื่อของคนอีสานคือให้เดิน ลอดท้องช้าง จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะช้างเนี่ยเป็นสัตว์มงคล เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง นี่เขาเล่นจะปั้นพญานาคให้เรารอดได้ เดินรอดได้เดินข้ามสะพานมารอดท้องพญานาค แล้วงบมันจะมหาศาลเลยนะ ลบงบประมาณมหาศาล ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน เขาอ่านเกมขาดแล้วเขาอ่านเกมขาดแล้วว่า กระแสเนี่ย มันจะไม่ลงง่ายณตอนนั้นคนกำลังแบบคลั่งไคล้ คนกำลังคลั่งไคล้อยู่นะ เขากำลังคลั่งไคล้พ่อพระเอกกับนางเอกอยู่แล้วทีวีก็ประโคมข่าว เขาก็หากินว่าผมโดนใส่ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ผมโดนกลั่นแกล้ง แต่สิ่งที่คุณสร้าง คุณสร้างมาด้วยเงินของ FC ทั้งนั้น ไม่ใช่เงินด้วยความรู้ความสามารถที่คุณหามาได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ทำไมเขาถึงถมดินหมดไปหลายแสน ถมดินเพื่อยื่นออกไปยื่นออกไป ก็เขาต้องการที่จะทำสะพานไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีพระ รูปนั้นเขาก็เดินมาโอ้ยนี่มันเมืองหนังน้อเนี่ยเมืองสวรรค์เด้อ เขาเรียกว่าเคล็ด การพูดถึงเคล็ดลับคือเวลาขึ้นบ้านใหม่ ก็จะมีคำพูดของ เขาเรียกว่าคำพูดของคนโบราณอยู่ พระรูปนั้นก็จะเดินมาโอ้นี่เมืองสวรรค์หรือเมืองอย่างน้อนี่น้อขออยู่ขอพักอาศัยในเด้อ นี่อยู่นี่มันเมืองสวรรค์สุขสำราญผู้ใดมาอยู่นี่กะร่ำกะรวยเด้อ มันเหมือนเป็นการแบบว่า แบ่งแยกอยากจะทำสะพานแบ่งแยกเหมือนคำชะโนดเลย นี่เป็นเมืองมนุษย์นี่เป็นเมืองสวรรค์
ค่ะท่านผู้ชมได้ฟังคนนอนนาเล่าที่มาที่ไปของการก่อสร้างองค์พญานาคแล้วนะคะโดยที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นในการก่อสร้างนี้แม้แต่นิดเดียวนะคะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ที่น่ารักได้ฟังถึงตอนนี้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะว่าการพูดถึงการสร้างที่มาที่ไปแบบนี้นั้น เป็นเรื่องจริงน่าเชื่อถือได้หรือไม่แต่ก็เราต้องรับฟังไว้ว่า คนนอนนาก็ยังคงเกาะขอโทษค่ะเกาะเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันตัวเองอยู่ว่าถ้าโยงถึงเมื่อไหร่เขาจะเอาเรื่องแบบนี้มาเล่ามาฟังทุกวันนี้เขาก็เล่าเขาก็แฉอยู่แล้วแต่ไม่เคยพูดถึงว่า ใครทำน้องเสียชีวิตนะคะท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ